ครับโอ้ยโอ้ยตบรับเขาครับโอ้ยยัดไส้เข้าไปครับ เอส ยัดโอ้โหแทงคมโอ้ย แลกเขาครับมวยแลกเขา เอ้ย เอาให้เยากันครับเอาให้เยาก่อน นี่คือการแสดงนะครับไม่ใช่ของจริงครับการแสดงแต่ก็เจ็บนะ โดนศอกไปหนึ่งครั้งโดนศอกคืนครับโอ้ย โอ้ย เข่ารัวครับเข่ารัวตบศอกไปหนึ่งครั้งโอ้ยเข่าแทงโอ้ยแลกเข่าครับดุเดือดแทงเข่าแทงศอกโอ้ย ทั้งเข่าโอ้ ถูกเหลี่ยมนิดนึงครับโอ้ยเข่าแล้วครับ โอ้ยยัดไส้แล้วโอ้ย